Accord พลังงานทางเลือกใหม่นะคะอันนี้ได้มาเป็นตัว Hybrid นะคะ บอกเลยประหยัดและคุ้มค่ามากๆ คุ้มค่ากว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ Honda Accord นะคะ เครื่อง สองพัน ปี สองพันสิบห้า มาในราคาพิเศษ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ โอ้โห Accord ราคา Accord Hybrid มาในราคาไม่ถึง ห้าแสน นะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าที่สุดแล้วนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่านง่ายแน่นอนนะคะ ในส่วนของด้านหน้านี้เลยนะคะ โครเมียมให้แบบจัดเต็มนะคะ ทั้งด้านบนด้านล่างนะคะ โลโก้โครเมียม ไฟเขาก็จะโฉบเฉี่ยวนะ ด้านในนะคะก็จะมีไฟ daylight เนาะ แล้วก็เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ เรามาดูในส่วนของด้านข้างกันดีกว่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม็ก เป็นล้อ เป็นยางนะคะ บอกเลยว่าสภาพพร้อมใช้งานมากนะคะ แม็กเดิมจากศูนย์นะคะ ลายใหม่แล้วเรียบร้อยสวยมากนะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างสีเดียวกันกับสีตัวรถนะคะ ขอบยางตรงนี้นะคะ เขาก็จะเล่นโครเมียมมาด้วยนะเป็นโครเมียมทั้งด้านบนด้านล่างนะคะ ตัวจับนะคะ ก็เป็นโครเมียมเหมือนกันมี keyless มาให้ด้วยนะคะ ไฟเดิมนะคะ ไฟเดิมจากศูนย์โลโก้ Accord นะคะ อยู่ครบเลยนะคะ Accord Hybrid นะ อันนี้จะเปิดจากรีโมทก็ได้นะคะ หรือว่าจะเปิดจากด้านหลังก็ได้นะ นี่เลย บอกเลยว่ารถเรียบร้อยมากนะคะ ไม่มีการบรรทุกหนักแน่นอน อุปกรณ์อยู่ครบนะคะ ยางอะไหล่อุปกรณ์แม่แรงอยู่ครบเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่านะคะ ว่าออปชั่นเขาให้อะไรมาบ้าง แล้วก็จะหรูหราแค่ไหนไปดูกันค่ะปะนี่เลยเรามาดูความหรูหราด้านในกันบ้างดีกว่านะคะ เริ่มจากตอนแรกเลยนะคะ เป็นตัวแบบ push start มาแล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยก่อนเลยที่ไอเห็นตอนนี้คือพวงมาลัยสวยมาก เป็นพวงมาลัย multifunction สองฝั่งแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของจอให้มาเป็นจอแบบ touch screen นะคะ คอนโซลกลางเป็นลายไม้ช่องใส่ของค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านข้าง ด้านหน้าตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ นี่เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นที่พักแขนนะคะ หรือว่าช่องใส่ของตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ส่วนของจอด้านหน้านะคะ อันนี้ก็คือความพิเศษของเขาคือนี่เขาสามารถกดตรงนี้นะ แล้วมันก็จะเป็นกล้องนะคะ ตรงกระจกมองด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะโชว์ตรงนี้เลยนะคะ ตรงจอด้านหน้านะคะ เรียกได้ว่าถูกดีและคุ้มราคานะคะอ่ะเดี๋ยวในส่วนของเบาะดีกว่าลืมพูดไปเลยนะคะ เป็นเบาะหนังนะ แล้วก็ปรับไฟฟ้าได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ มาเดี๋ยวไอพาไปดูด้านหลังบ้างดีกว่าว่าเรียบร้อยแค่ไหนไปดูกันค่ะปะกว้างมากนะคะ body รถของเขาค่อนข้างที่จะยาวเลยนะอันนี้ก็คือนั่งสบายนะ หัวไม่ติดขาไม่ชนนะคะ ตรงประตูนะคะอันนี้ไอก็จะทั้งสองฝั่งนะคะ ก็จะมีม่านแบบนี้นะคะ มาให้ด้านหลังก็จะมีด้วยนะคะ อันนี้ก็สั่งการจากด้านหน้าได้เลยนะคะ ด้านหลังก็จะมีแอร์มาด้วยนะคะ ก็จะมีช่องพักแขนมาให้นะคะ ช่องใส่แก้วน้ำอันนี้ก็โอ้โหเขาดีไซน์มาแบบ สวย แต่เราได้มาในราคาที่สุดจะประหยัดมากๆ ที่สำคัญจัดไฟแนนซ์ได้เต็มได้เกินนะคะ ในส่วนของด้านล่างนะคะอันนี้เขาก็จะมียางปูพื้นมาให้เลยนะคะ ทั้ง สี่ มุม สี่ ฝั่งเลยนะคะ ได้มาฝากคันนี้ไว้อีกครั้งหนึ่งค่ะ Honda Accord นะคะ ตัว Hybrid นะ ปี สิบห้า ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครสนใจติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม ค่ะ หรือว่าอยากเข้ามาดูรถนะคะ เข้ามาได้เลยที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางแคค่ะ ก็ไอ้ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ สมมุติว่าใครยังไม่สนใจคันนี้นะคะ บอกเลยว่าโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์เราตอนนี้มีรถให้เลือกมากกว่า เจ็ดร้อย คันแล้วนะคะ ห้ามพลาดเลยฝากไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้ว